สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ปิยบุตรลั่นประเทศไทยต้องมีสสแบบปฏิวัติ ปากเสียงแทนราษฎรอย่างกล้าหาญผลักดันแก้ไขม.112 มากกว่าสสแบบราชการ สมบัติผัดกันชมในตระกูล ชี้เป็นพวกเฉื่อยชา หลอมเป็นส่วนหนึ่งในกลไกรัฐ เมื่อเร็วๆนี้นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงประเด็นต้องมีสสแบบปฏิวัติ ให้มากกว่าสสแบบราชการ ระบุเนื้อหาว่า ในช่วงยามหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองเช่นเวลานี้ ที่สิ่งเก่ากำลังจะตายแต่ยังไม่ตาย สิ่งใหม่กำลังจะเกิดแต่ยังเกิดไม่ได้ สภาผู้แทนราษฎร ต้องมีสสแบบปฏิวัติให้มากกว่าสสแบบราชการ นายปิยบุตรระบุว่าสสแบบราชการคือคนที่ได้เป็นสสแล้วก็อยากเป็นอีก ราวกับตำแหน่งสสเป็นอาชีพ หรือสมบัติของตระกูลตนเอง แบบนี้จะเฉื่อยชาเสมือนถูกหลอมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกลไกรัฐ ทำเท่าที่ทำไม่กล้าเปลี่ยนแปลง อะไรก็ตามที่อาจนำมาซึ่งความเสี่ยงต่อการพ้นจากตำแหน่งของเขา เขาจะไม่ทำ อะไรก็ตามที่ทำให้เขารักษาตำแหน่งได้ ต่อยอดไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ เขาก็โจรเข้าใส่สสแบบราชการต้องรักษาตำแหน่งสสตนเอง ไม่อยากถูกเตะออกจากสภา สยบยอมอำนาจรัฐเพื่อเข้าถึงงบประมาณและทรัพยากร จะได้นำมาใช้ประโยชน์ในทางการหาเสียงและได้คะแนนนิยม หากสภาผู้แทนราษฎร มีแต่สสแบบราชการ ความเปลี่ยนแปลงไม่มีทางเกิด พวกเขาทำหน้าที่เหนี่ยวรั้งการเปลี่ยนแปลง และถูกหลอมรวมเข้าไปอยู่กับอำนาจรัฐ สสแบบราชการเปลี่ยนประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดกลายเป็นเพียงสะพานที่ทำให้กลุ่มหนึ่งได้เป็นท่านสสนายปิยบุตรระบุ เลขาธิการคณะก้าวหน้าระบุว่า ตรงกันข้ามหากต้องการเปลี่ยนแปลงเราต้องมีสสแบบปฏิวัติ คือสสที่ตระหนักดีว่าเมื่อโอกาสมาถึงต้องทำ เมื่อโอกาสยังมาไม่ถึงต้องเตรียมพร้อมและเร่งให้โอกาสมาถึง คือสสที่กล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า แม้มีกรงขังที่ครอบไว้หนาแน่น ก็ต้องเพียรพยายามหามุมเปลี่ยนเพื่อไต่เส้น ไต่เพดานไปให้ได้ คือผู้แทนของราษฎรที่กล้าหาญกล้าอภิปราย เพื่อยกระดับเพดานการอภิปราย ปักหมุดวาระสำคัญสู่สภา ขยับฐานความคิดในสภา สร้างความหวังให้กับประชาชน คือสสที่พร้อมจะลงมติและตัดสินใจในเรื่องสำคัญในห้วงเวลาชี้ขาด นายปิยบุตรระบุว่าสสแบบราชการไม่กล้าเสนอไม่กล้าลงมติยกเลิก 112 แต่สสแบบปฏิวัติผลักดันการยกเลิก 112 สสแบบราชการไม่กล้าอภิปรายงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์ และลงมติให้ความเห็นชอบโดยไม่ปริปากแม้แต่คำเดียว แต่สสแบบปฏิวัติ อภิปรายตรวจสอบตัดลดงบประมาณที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์สสแบบราชการลงมติกฎหมายที่เกี่ยวกับพระราชอำนาจหรือวงงานของสถาบันกษัตริย์อย่างศิโรราบ เข้าประชุมแสดงตนกดลงคะแนนอย่างพร้อมเพรียงหากมาไม่ทันก็ต้องรีบวิ่งตะลีตะเหลือกเข้ามาลงคะแนนทีหลังหากกดผิดก็ต้องรีบแถลงชี้แจงแต่สสแบบปฏิวัติต้องพิจารณาตรวจสอบอภิปรายกฎหมายเหล่านี้สสแบบราชการพร้อมใจกันประกาศว่าไม่แต่หมวด1หมวด2ขนาดรัฐธรรมนูญให้แก้ได้ก็ยังไปร่วมมือกันกำหนดว่าห้ามแก้หมวด1หมวด2เสียอย่างนั้น แต่สสแบบปฏิวัติต้องแก้ไขหมวด1หมวด2ให้สอดคล้องกับประชาธิปไตยสสแบบราชการไม่กล้าชนกับศาลศาลรัฐธรรมนูญคำก็อย่าก้าวล่วงศาลสองคำก็ศาลตัดสินแล้วเป็นที่สุดต้องเคารพ แต่สสแบบปฏิวัติต้องอภิปรายตรวจสอบศาลเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญและกฎหมายเพื่อปรับปรุงให้ศาลอยู่ในร่องในรอยของประชาธิปไตยสสแบบราชการเมื่อโดนยุบพรรคตัดสิทธิ์ก็พับเพียบหมอบกราบผงกหัวยอมรับ แล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน หรือซ่อนตัวอยู่ข้างหลังและส่งคนในครอบครัวมาเป็นสสแทนเพื่อรอวันกลับมาใหม่แต่สสแบบปฏิวัติต้องกล้าโต้แย้งการยุบพรรคการตัดสิทธิ์และต้องกล้าหาญพูดแสดงออกให้มากกว่าเดิมด้วยโดยไม่หมกมุ่นกับการนับวันเวลากลับมาเป็นสสใหม่สสแบบราชการเมื่อเกิดรัฐประหารจะแยกย้ายกลับบ้านไปพักผ่อนไปทำธุรกิจปล่อยให้ประชาชนสู้กับคณะรัฐประหาร จนเมื่อกลับมาสู่การเลือกตั้งพวกเขาจะกลับมาใหม่ บางคนก็ย้ายไปร่วมกับพรรคทหารสืบทอดอำนาจแต่สสแบบปฏิวัติเมื่อเกิดรัฐประหารต้องออกมาต่อต้านเคียงบ่าเคียงไหล่กับประชาชนและรวมตัวกันเปิดประชุมสภากันเองเพื่อยืนยันว่ายังคงเป็นรัฐาธิปัตย์คืออำนาจอธิปไตยกับประชาชนแย่งชิงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญและประกาศใช้รัฐธรรมนูญแข่งกับคณะรัฐประหารนายปิยบุตรระบุ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสวัสดีครับ